ก็คือ Scooter อะพี่มีตาขายตามร้านทั่วไปเลยเราจะเห็นเยอะมากที่ความเร็วเดิมๆของเขาจะอยู่ประมาณที่ 15 แต่พอโมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 50 ตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่ตุ้มครับเป็น TSP Scooter คือเราโมให้เสร็จสับแล้ว ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 120 อยู่ที่ 45,000 ครับผมแม่งมีไฟแม่งมีโช้คคือทุกอย่างมันเริ่มจะขึ้นมาเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรื่อยๆแล้วยุคนี้ไฟฟ้ามาแน่
3, 2, 1.
นะครับก็จะมีตัวยอดฮิตก็จะเป็นตัวนี้เลย
วันนี้ตัวนี้คือฮิตที่สุดใน TSP เลยเหรอทาง
โอ้โหยอดฮิตเลยครับก็คือมันขี่ได้หมดอะแล้วราคามันถูก
T-Speed เลยเหรอ ครับ
เด็กเล็กแบบว่าขี่ได้หมดเลยครับ
ครับตัวนี้คือเรียกว่าอะไรอ่ะ
จะเรียกว่าอะไรเดียมันก็คือ Scooter อะพี่แต่ว่า
อืม มียี่ห้อมีชื่อเรียกไหม
คือ มีตาขายตามร้านทั่วไปเลยเราจะเห็นเยอะมากที่เป็น Scooter ตัวนี้
อ่าฮะ
ใช่ตัวนี้ก็คือความเร็วเดิมๆของเขาจะอยู่ประมาณที่ 15 20
15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่15 10 15 แต่พอ
ไหลๆหน่อยก็20เงี้ยเหรอ
ใช่แต่พอโมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 50
รถป๊อปแล้วนะ
ใช่แต่เนื่องด้วยว่า body เขาอ่ะมันเล็กแล้วก็คือว่าตามสไตล์รถจีนอ่ะพี่มันก็จะงองแงงงองแงกใช่ไหมพอความเร็วเยอะมันก็จะอันตราย
ครับ ครับ
ใช่แต่มีผมทำไปอ่ะคันหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณ70
อ่า
แต่70เนี้ยคือล่อนแล้ว
อ่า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 
ใช่แต่ตัวเนี้ยก็คือจะส่งประมาณ50ก็คือจะเป็นสเปค มีกล่องเพิ่มกล่องไฟอัพแบตเพิ่มขึ้นมา
อันนี้คือที่เราเห็นนี่คือแบต
ใช่ครับผม ใช่ ถ้าแบต ตามงบลูกค้าครับถ้าเกิดว่าแบตแพงขึ้นมาหน่อยปุ๊บแอมป์ที่เยอะขึ้นมันก็จะแรงขึ้นใช่ครับตัวนี้ยกล้อสนุกเพราะว่ามันเป็น แบบว่าแปลงถ่าน
อ่า
คันเร่งมันจะตามมือครับใช่มันจะไม่เหมือนกับพวกแบบที่เป็นมอเตอร์ brushless มอเตอร์ brushless จะเป็นมอเตอร์ที่ล้อ
อ๋อนี่มอเตอร์อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่แต่ตัวนี้จะเป็นสายพานรุ่นเก่า
ครับมันใช้สายพานอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะยังไม่รวมโม
รถเปล่าไม่รวมโมอยู่ที่ 3,900ครับ
โอ้โหก็ราคาดีนะ
ใช่ ใช่ครับมันราคามันไม่แรงเกินไปอะครับมันสามารถหยิบจับได้หมดเลย
แล้วถ้ามีรถรุ่นนี้อยู่แล้วเอามาโมอ่ะ
เอามาโมก็คิดอยู่ที่ 3,500ครับมีที่ชาร์จแบตให้ด้วย
ค่าโมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนที่ชาร์จแบตเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า เนื่องด้วยว่าแบตเรามันจำนวนแบตเราโวลต์มันเพิ่มขึ้นที่ชาร์จเดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อแต่ต้องสั่งรถกับเราได้ด้วยถูกป่ะ
ได้ครับผม
รวมแล้วสมมติว่าสั่งรถรวมโมนี่คือเท่าไหร่
6,900ครับ
6,900
ใช่
ก็คือได้พร้อมขี่เร็วๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับผม
อย่างนี้วิ่งจะได้ระยะทางเป็นไงครับ
ก็อยู่ที่น้ำหนัก แล้วก็อยู่ที่การขับขี่ถ้าเราบิดแช่คันเร่งเลยอย่างเงี้ยรถอาจจะมีให้3เกียร์แต่ตัวนี้เป็นเกียร์เดียว
อือฮึ
ใช่ถ้าอยู่ที่เราใช้คันเร่งถ้าเกิดแบบว่าเราขี่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ5โล10โลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบตมันเพิ่มขึ้นแรงกระชากมันเยอะขึ้นใช่ครับพี่
ก็อันนี้คือฮิตที่สุดใน T-Speed แล้ว
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวโชคู่เป็นตัวเนี่ยประมาณ
ตัวยืนน่ะเหรอ
ตัวนี้ครับ
เออผมเห็นพวกคุณขับแก๊งกันโคตรโหดเลยอ่ะขับกันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไอตัวเนี้ย ความเร็วอยู่ประมาณ120
ตัวนี้คือโหดเลย
ใช่ครับมีทั้งยืนทั้งนั่งแต่ตัวนี้เอามา service บุรีรัมย์เอาไปขี่บุรีรัมย์กันขี่กันหลายคน
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้ไปขี่กันยังไงไฟเลี้ยวหัก
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มาแก้เบรกเขาไป test เล่นกันไง
ครับ
ใช่ครับ
เราเอาออกมาให้ดูได้ไหมเลย
ตัวนี้มันจะเซอร์ๆหน่อย
อันนี้คือแก๊งคุณเล่นกันเยอะเลย
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นพวกลูกค้าแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยหักอยู่
อ๋อมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ
ใช่
อ๋อก็คือถ้าไม่อยากยืนก็นั่งได้
ใช่ครับมันพับได้
ตัวต่อ
ใช่ครับมันพับได้ใช่
ตั้งขึ้นมาตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรยังไงฮะ
ตัวนี้เป็นตัวแบรนด์ของพี่ตุ้มครับเป็น TSP Scooter
อ๋อเป็นแบรนด์พี่ตุ้มเองเลย
ใช่ครับเนี่ย
เออว่ะ T-Speed Scooter
แบตแอมเยอะเยอะกว่าทุกที่แน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
สเปคมันเป็นยังไงฮะเดิมๆโรงงาน
เดิมๆโรงงาน ก็คือตัวเนี้ยคือเราโมให้เสร็จสรรพแล้ว
อือฮึ
ทั้งขนาดแบต แล้วก็ความเร็ว
อ๋อแล้วสั่งมาจากโรงงานนี่คือเราโมแล้วโอเคได้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ120
โอ้โหชี้อันนี้เวฟแล้วนะ
ใช่ก็ขี่
แรงกว่าเวสป้ากูอีก
ไปกินหมูปลาร้าราชดำเนินกันแล้วก็ขี่กลับไปกลับได้สบายเลยครับ
อ่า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  อ่า
จากที่นี่นะ
อ่า
ขี่ไปแล้วก็ขี่กลับ
ร้อย 120ที่ขี่ได้กี่โลอะ
ประมาณ50-60โลได้อะพี่ใช่
50-60โล
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่เบรกสลิงละตัวนี้จะเป็นเบรกน้ำมันเนี่ยพี่กำดู
อืม อ๋อนี่ฮะ มีจานอยู่ตรงนี้นะเพื่อเอาให้อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับเบรกมันจะนิ่มกว่าพวกเบรกสายถ้าเบรกสายเนี่ยอารมณ์มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเบรกสาย
อือฮึ
ใช่อันนี้เป็นเบรกน้ำมันมันจะนุ่มมือกว่า
โอ้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ อยู่ที่45,000ครับผม
อืมถ้าราคาเท่ากับมอไซค์คันหนึ่งเลยนะ
ใช่
แล้วยังโมเพิ่มได้ไหมฮะ
โมเพิ่มได้ไหมโมเพิ่มได้ครับก็คือ up มอเตอร์เพิ่มขึ้น
อืม
up แบตเพิ่มขึ้นแต่ผมถามว่าแบตอะได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนกล่องมันก็จะแรงขึ้นอีกราคามันก็จะ up ขึ้นไปอีก
อือฮึ
ใช่ครับ
ออกหมายถึงว่าสั่งจากโรงงานมาได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาทำที่นี่
ก็คือของอะเราจะเอาสเปคไหนปุ๊บอะของอะประกอบที่นี่
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อคันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากโรงงานแบบนี้
ใช่ก็คือ
มาเป็นชิ้นเป็น
ใช่ครับมาคือแยกล้อมาแยกโช้คมาแล้วเราก็มา custom ขึ้นมา
ครับ
ใช่เพราะว่าอย่างพอบางทีมาจากโรงงานเนี้ย คอเขาอาจจะไม่แน่นอะไรเงี้ยใช่เราพอเรามาถึงที่เราเนี่ยเราก็ประกอบใหม่
ครับ อืม อืม
เหมือน มาจากโรงงานแล้วคือขันเช็คใหม่ทุกจุดล้อเลอะเพราะว่ารถมันความเร็วค่อนข้างสูงครับ
ครับ
ใช่
ทำไมถึงชอบยี่ห้อนี้อะทำไมถึงแบบ T-Speed ถึงนำเข้ายี่ห้อนี้เข้ามา
ก็คือตอนแรกอ่ะ
ส่วนตัวคุณคิดว่ามันมีจุดเด่นอะไรครับสำหรับ
ผมว่ารูปทรงพวกโช้คอะไรพวกเนี้ยครับก็คือความหมายถ้าเราเข้าใจคำว่าสกูตเตอร์อะสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เราความคิดเราก็คือต้องเป็นรถยืน
อือฮึ อืม อืม
คล้ายๆเน็ตบอก
อ่า
ของพี่คล้ายๆแบบนี้
ไลฟ์บอร์ดนะ
ใช่ก็คือคำว่าสกูตเตอร์อะแต่ถ้าพอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บ แม่งมีไฟแม่งมีโช้คคือทุกอย่างมันเริ่มจะขึ้นมาเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ยังใช้ไฟฟ้าอยู่
ยังใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วยุคนี้ไฟฟ้ามาแน่
นะฮะ
ใช่พี่
แล้วแรงที่มาด้วย
ใช่ครับ
คันนี้ถือว่าท็อปที่สุดของ T-Speed เท่าที่มีละ
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อันนั้นคือแพงสัตว์แต่แม่งเป็น ถามว่า feeling ในการขี่อ่ะมันแรงมาตั้งแต่ต้นเลย
อืม
ใช่แต่ที่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าเนื่องเลยด้วยราคามันสูง
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้รถที่นำเข้ามารุ่นใหม่ๆเนี้ย มันเข้ามาเยอะมากตัวเลือกมันเลยเยอะ
อือฮึ
ใช่ครับแบรนด์นี้ก็เลยจะ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แต่ถามว่าผลิตภัณฑ์ดีทุกอย่างโช้คเชิร์กทุกอย่างดี
อันนั้นของอะไรฮะ
Dualtron ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูพี่ top speed warp เลยพี่
กว่า เหรอ
ใช่ครับ
นี่คือถือว่าที่สุดแล้ว
ใช่
ดูตอนแล้วดูล้อยางนี่แบบน่าจะลุยได้ง่ายนะ
ก็พี่ตุ้มขี่ไปทั่วเลยครับคันนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ขี่ใช้งานเลยตอนแรก
คันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้รถเปล่าอยู่ประมาณ ถ้าไม่แน่ใจอยู่ประมาณ90,000
อืมก็เกือบแสน
ใช่พี่รวมโมเสร็จเบ็ดเสร็จคันนี้จบอยู่ประมาณ160,000
โอ้โห
ใช่เพราะว่ามันจะมีการสะบัดด้วยไงพี่
ครับอ๋อนี่นะฮะเราจะเห็นการสัมผัสตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับ160,000นะครับสำหรับ Dualtron นะฮะ
ถามว่า step นี้กับไอ step 45,000
อืม
มันใกล้เคียงกัน
อืม
ซึ่งตัวเลือกมันมีก็คนก็จะเลือกตัวนู้นมากกว่า ใช่
สุดท้ายก็วิ่งได้ใกล้เคียงกันอันนี้อาจจะว้ากว่า
ใช่ ใช่ความเร็วใกล้เคียงใช่อันนี้อาจท้ายอาจจะลึกกว่านิดนึงใช่
ออกตัวดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนู้นคือคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินมากกว่า
ใช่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 ครับอันนี้คือใน TikTok มันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรฮิตเลย
จริงเหรอ
ใช่มันเป็นรถไฟฟ้า3ล้อ drift ครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่นี้มันเหมือนล้อเหมือนนี่มากเลยอะ เหมือนล้อแบบรถเข็นอะ
ใช่มันเป็นล้อรถเข็นมันเป็นล้อยางพี่แต่ เนี่ย
อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
นะ มีไฟเหมือนคล้ายๆกับไอ้ล้อโรลเลอร์เบด
ครับ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยว ให้น้องขี่ให้ดูพี่
ตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นรถเดิม
อ่า
อันนี้โมแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ผมเปลี่ยนล้อแล้วแต่แบตยังเท่าเดิมนะ
อ่าอ่า
ความแรงก็จะต่างขึ้นลูกกระชงลูกกระชากอะไรก็คือมาครบหมดเวลา drift เดิฟอะไรอย่างนี้มันจะเท่ๆหน่อยพี่
ครับ ทำได้เหมือนสามล้อดิฟเลยเหรอ
ใช่เนี่ยก็คือ3ล้อ drift เลยแต่ขับเคลื่อนล้อหน้า ถามว่าได้ไหมพี่หนักเท่าไหร่ครับก็เห็นคน60-70เล่นก็ปกตินะเล่นได้ใช่แต่ว่าคือถ้าเกิดไอตัวไซส์ใหญ่อะผมสั่ง custom โครงอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
สำหรับคนน้ำหนัก100บวก
ครับ
ใช่จะเป็นสไตล์เนี้ยรถ3ล้อ drift
เล่นเหมือนสามล้อดิฟที่เขาเล่นในสนามเลยอ่ะ
แบบเดียวกันแต่แค่ว่ามันไม่เสียงดัง
ครับ
แล้วล้อ3ล้อ drift อะมันจะเป็นล้อเหมือนล้อโกคาร์ทสวมด้วยท่อแป๊บ PVC
อ่า
เพื่อให้มันลื่นไหลใช่แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับพี่แต่อันเนี้ยคือล้อเราอะอิสระให้ตัวได้หมดเลย
อ่าฮะ
มันก็จะเป๋ไปได้ตามสรีระที่เราเลี้ยวโค้งอะไรประมาณ โดนัทตรงนั้นแหละโซดนั่นแหละวนไป
เฮ้ยอะรู้คันเร่งรู้อะไรหมดเลยนะ
อ๋อนี่ก็บิดเหมือนมอไซค์เลยอ่ะ
ใช่พี่
ไม่ต้องกดนะฮะ แล้วถ้ายังไม่โมจะเล่นได้แบบนี้ปะ
ยังไม่โมนี่ซันโชว์ดิยังไม่โมเอาออกมา test หน่อย
ตอนแรกกูจะขอเล่นอ่ะกูเห็นเด็กเล่นแล้วกูอายแล้ว กูเห็นเด็กเล่นแล้วกูอายว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยล้อมันจะพังเหรอนั้น
ล้อมันเล็กไงพี่อันนี้
อ่า ไอตัวยังไม่โมนี่คือช้ากว่า
ใช่พี่
เฮ้ยอย่า
อ่า
นี่น้องผู้หญิงบอก บ่นอยู่ว่าล้อไม่ดีนะแต่หมุนยับเลย
ใช่ ตัวนี้อยู่ 6,900 ครับพี่ ถ้าโมแล้วจะอยู่ที่ 8,000
อ่า
ใช่ครับมีเปลี่ยนเพิ่มล้อเข้ามา
อือฮึ
แต่อยากได้อุปกรณ์เสริมคือรถอ่ะมันมีบลูทูธด้วย
อ่าฮะ
ลำโพงเดิมบลูทูธอ่ะมันจะเล็ก
ครับ
ผมก็เลยเอาลำโพงซิตี้มาใส่เพราะซิตี้หรือทำเป็นรถแข่งไง
ใหญ่ซึบเลย
ใช่เนี่ยมันก็จะมีลำโพงด้วยไว้ฟังเพลงได้ใช่ครับ
อันนี้ต่อลำโพงด้วยฟังได้ด้วย อ่าฮะ
เดี๋ยวผมขี่ให้ดูก็ได้
โอ้
ก็จะประมาณนี้ครับ
ไอ้เหี้ย นั่นน่ะดิมันขับไงอ่ะ โจ้
ก็เปิดสวิตช์กุญแจพี่แล้วบิดไปเลย นั่นแหละ
The Bluetooth device is ready to pair.
บิดไปเลยพี่
ยังไงวะ
ดิฟเหมือนรถจริงอะพี่
มันไม่เห็นดิฟเหมือนเขาเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
<laughs> มันก็คือให้มันรับน้ำหนักคนตัวใหญ่ๆเวลาที่เราเลี้ยวเราบิดคันเร่งเงี้ย ถ้าล้อเล็กอ่ะมันจะไม่ไป
ครับ
แต่พอเป็นล้อใหญ่มันจะมีแรงฉุดกระชากมากขึ้น ใช่พี่มันจะได้อรรถรสกว่าเวลาเราโค้งที่แบบว่าเอเปกเยอะๆอย่างเงี้ยตูดบานๆเงี้ย มันจะดึงรถกลับได้
ครับ
แต่พอเป็นล้อเดิมมันจะดึงรถกลับไม่ได้แล้วอันเนี้ยมันคือของเด็ก
อ่า
ใช่แต่คือก็รู้อยู่ว่า มันสนุกอะพี่
อ่า
ผู้ใหญ่ก็อยากเล่นใช่ไหมมันก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นมาเพื่อรองรับใช่
อืม
จริงๆเล่นครั้งแรกก็ติดใจเลยพี่ใช่เนี่ยก็ดูดิเนี่ยดูเลย
เหรอ ไม่เลิกนะฮะนี่ น้องก็ยืนรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นนะฮะ ไอ้นี่เล่นแย่งน้องเล่นนะฮะ ทำอะไรอ่ะ หมุนวงกลมเหรอ
ไม่มีเซนส์เลยว่ะ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกดีกูเพลินเลยกู
<laughs> ติดใจทุกคน
นะครับ
รถไฟฟ้ามันก็จะมีตัวจักรยานแม่บ้าน มีอยู่คันนึง ของพวกพี่ปอนเทคเพิ่งส่งไปครับ รถเดิมๆวิ่งได้ 25 ผมทำไปคันนั้นวิ่งได้ประมาณ 70 แต่ว่ารถมันบิดยกบิดยกเลย ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ใช่ นี่ก็คือเป็นสไตล์รถแม่บ้าน ก็จะมีเปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนมอเตอร์ เพิ่มแบต ใช่ครับ ก็ขี่สนุกแล้ว มี 3 เกียร์เหมือนกัน รับหมดครับที่เป็นรถไฟฟ้าทำได้หมดเลย รถเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือเอามาโม
เนี่ยนะ
ใช่ อันเนี้ยเป็นรถมันวิ่งได้ช้า เป็นพวกอย่างเงี้ย
ครับ
ของเด็กเล็กเลยอ่ะ กะว่าจะทำให้วิ่งได้สัก ผมอยากได้ประมาณ 40 เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ถ้าแบบเด็กไซส์ไม่โตมาก มันจะกลายเป็นรถ drift ได้ถ้าเราไปเล่นในพื้นลื่นๆ คือเริ่มมาจากอะไรเหรอพี่ ก็คือ Scooter ไฟฟ้าตัวนี้นี่แหละ
อือฮึ
คือตอนอู่อะเสร็จใหม่ๆใช่ไหมพี่ หน้าอู่ท้ายอู่เนี่ยมันเดินไกลมาก ก็เลยคุยกับพี่ตุ้มว่าพี่ ซื้อ Scooter สักคันหนึ่งไว้ขี่แบบหน้าอู่ท้ายอู่ให้ทีมช้าง ปรากฏว่าพอซื้อมาเสร็จปุ๊บ2คันให้ลูกพี่ตุ้ม ผมไปขี่กับพี่ตุ้มแล้วคือผมชอบยกล้อไง ก็ยกล้อเล่นยกกันไปยกกันมาลูกพี่ตุ้มไม่ได้ขี่ ผมโมกันยับเลย ทีนี้พอมันแรงเสร็จปุ๊บพี่ตุ้มก็ เริ่มหาแบบว่าพวกอุปกรณ์
ครับ
ที่ว่ามันจะสามารถทำให้รถมันเร็วขึ้นแรงขึ้น ขี่สนุกขึ้น ก็เลยลองดู Scooter ที่เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือกาโบ กาโบซึ่งจะเป็นตัวที่อยู่ข้างในห้องนู้น อันนั้นคือจะเป็นรถผมเอง ตัวนี้ครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือ
กาโบ
กาโบครับแมนทิส 10ใช่ครับ
คาโบ อันนี้คือตัวแรกเลยที่ซื้อมา
ใช่ตัวแรกเลย
ที่เริ่มจริงจัง
ใช่ครับ
ซึ่งมันยังอยู่
ยังอยู่นี่คือเปรียบเสมือนรถอาจารย์
อ่า
ใช่ ก็คือว่าไม่เคยขี่ Scooter ไฟฟ้า ขี่ครั้งแรกก็คือตัวนี้เลย คือพี่ตุ้มซื้อตัวนี้มาก่อน
ครับ
ใช่ครับ พอขี่ครั้งแรกเสร็จปุ๊บ มันน่ากลัว
อ่า
เพราะเราไม่เคยขี่ เพราะมันขับเคลื่อน2ล้อ มันมีทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเดิมๆอยู่ ตอนนี้ก็คือยังเป็นความเร็ว 70 อยู่ แต่ว่าจะอัปเกรดเพิ่ม
อือฮึ
ใช่ ก็จะมีพวกมือเบรกแต่งจานแต่งอะไรพวกนี้พี่ที่ใส่เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเกรดอยากได้ความเร็วสักประมาณ 100 ถึง 120 เพื่อให้ตามพี่ตุ้มทัน เวลาที่เขาไปขี่เล่นกันเงี้ย ใช่ แต่ตัวนี้คือส่วนใหญ่หลักๆของมันเลยคือจะเน้นยกล้อ เดี๋ยวไปรอดูคลิป
เอ้ยคุณเอาจานอะไรมาใส่
มันเป็นจานเหมือนพวกจักรยาน
จักรยานแพงๆหน่อย
จักรยานเสือภูเขาจักรยานวิบากอะไรพวกนี้ถูกพี่ใน
อ่า
Lazada ใน Shopee ก็มีเยอะแยะเลยวิจัยเปลี่ยนคันเร่งใหม่หมดเลย
เออคุณก็ขยันเอ้ยแต่ทำไมคันเร่งมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยยี่ห้อเนี้ย
จะเป็นคันเร่งแบบ นั้น เป็นแบบเกี่ยวเขาป้องกันถ้าเกิดคันเร่งแบบบิดอ่ะคือหนึ่งเลยเวลาเราขี่เนี่ย ตกหลุมหรืออะไรเนี่ยมือมันจะกระเด้ง
อืม
พอมือกระเด้งปุ๊บบิดคันเร่งพุ่งไปกันใหญ่เลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบเป็นนิ้วเกี่ยวเงี้ยปุ๊บมีอะไรคุณกำเบรกได้คุณไม่ต้องไปแตะคันเร่งเหมือนเจ็ตสกีอะพี่เขาทำมาเพื่อ safe แบบประมาณนั้นนะมีเรือ
นี่ฮะผมว่าคุณ
ด้วย เรือไฟฟ้าหมดเลย
โจ้นะฮะ
เรือไฟฟ้าตัวนี้ top speed อยู่ประมาณ150
ชี้วิ่งมันจรวดเลยนะ
ใช่ มีตั้งแต่ชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็ เซิร์ฟสเก็ตบ้าอยู่พักหนึ่งกับพี่ต้นกับน้าแจม
นี่ฮะ
<laughs> สำหรับคนที่สนใจจะโมรถไฟฟ้าหรือมีรถไฟฟ้า อยากจะอัปเกรดอยากจะเพิ่มความแรงอะไรอย่างเงี้ยครับพร้อม service ทุกรุ่นทุกตัวเอาเข้ามาดูก่อนได้ครับ เรื่องราคาไม่ต้องห่วง เราแก้ไขเฉพาะจุด ดูเบื้องต้นทุกอย่างเช็คให้หมด เนี่ยครับ ขอบคุณครับ
Welcome to the machine.